You're gone and I gotta stay all the time to keep you off my mind.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ผมบุญจะจัดอีกแล้วนะคะวันนี้นะจะมาสอนวิธีการ ดาวน์โหลดวิดีโอจาก TikTok นะฮะอย่างแรกนะคะกดเข้ามา แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราอยากได้นะคะสมมติว่าจะเอาวิดีโอนี้นะคะแต่เรากดบันทึกไม่ได้นะฮะ มันจะมีแค่ เอาออกจากรายการโปรดแล้วก็บางคนอาจจะเป็น เอาเข้ารายการโปรดนะฮะก็คือแบบ อ่ะรายการโปรดก็เป็นประมาณเนี้ยนะ โอเคพอเรากดเข้ามานะ แล้วก็แค่กดที่แชร์เลยคนนะแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ พอกดคัดลอกลิงก์แล้วก็จะเตือนตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ไปที่ Google ฮะ Google แล้วก็พิมพ์แล้วก็นี่ฮะพิมพ์คำว่า TikTok ดาวน์โหลดวิดีโอ นี่ฮะเราก็จะมี กดไปเลย TikTok ดาวน์โหลดวิดีโอนะฮะ กดอันแรกนะฮะ ก็กดตรงนี้แล้วก็ใส่แฮชแท็ก TikTok ไปนะก็จะมีลิงก์ที่เราคัดลอกมานะฮะ กดเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดนะฮะ รอเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วให้เรากดดาวน์โหลดอันแรกนะฮะจะได้ไม่มีลายน้ำนะครับผม กดออกตรงนี้ก็จะโหลดให้นะฮะ แล้วเราลองกดเปิดดูนะว่ามีลายน้ำหรือเปล่า
You're gone and I gotta stay all the time to keep you off my mind.
นี่ฮะมันไม่มีลายน้ำนะ แล้วก็เราไปส่งลง TikTok นะฮะ เข้า TikTok กดรูปบวก อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะแล้วก็กดอัปโหลด กดตรงนี้ แล้วก็
You're gone and I gotta stay all the time.
ปกติถ้าเกิด
Gone and I gotta stay.
ปกติเนี่ยมันจะมีแบบ
You're gone and I
บางทีเนี่ยจะให้แบบ ถ้าเกิดเอาเสียงดังนะก็จะให้แบบปรับนะฮะปรับเสียง อ่ะ โอเค แล้วก็พอเสร็จนะฮะ แล้วก็กด ฉันยอมรับในการใช้ดนตรีนะฮะแล้วก็ บางคนเนี่ยอาจจะไม่กดนะฮะ มันก็จะมีคำอธิบายมาให้ เราจะใส่แฮชแท็กอะไรก็เรื่องของเรานะฮะ
You're gone and I gotta stay all the time.
นะทุกคนนั้นก็จะมีหลายอย่าง อันนี้เหมือนเขาเพิ่มอะไรมาสักอย่างนะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทุกคน โอเคแล้วก็กดโพสต์ไปนะฮะ ใครมาดู TikTok ผมนะมาดูได้เลยแล้วก็ลงอะไรของผมนี่แหละ นะบ้าบ้าบอขี้แตกขี้แตกนะนี่นะชื่อบุญแท็กบุญ4นะฮะ BHOON แล้วก็4นะฮะ นะก็จะลงมาแล้วอันแรก
You're gone and I gotta stay all the time to keep you off my mind. You're gone and I
โอเค ของบางคนนะครับท่านผู้ชม ถ้าแบบสมมตินะ ของผมนะ สมมุตินะผมจะกดบันทึกสักอันนะ อย่างเช่น ทุกคนสมมตินะผมจะเอาอันนี้นะ
You're gone and I gotta stay
เนี่ยแล้วพอกดบันทึกนะกดบันทึกปุ๊บ
to keep you
ก็จะบันทึกนะ แล้วพอเราไปดูในตอนนี้ก็ไปดูในแกลเลอรี่นะ แกลเลอรี่อยู่นี่นะ ไม่ค่อยเจอละเพิ่งล้างข้อมูลไป แกลเลอรี่อยู่ไหนวะเนี่ย มันรูปหรือเปล่า นี่ฮะก็จะมาอยู่ในนี้แต่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีลายน้ำนะผม จะมีลายน้ำ มันก็จะไม่ค่อยสมจริงนะ แล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายมันจะมีบอกเนี่ยดูดิจะโดนมาเนี้ยคือผมเกลียดมันมากโอเคพอได้ประมาณนี้ก็ใช้แบบเมื่อกี้เลยนะฮะโอเค ก็ใช้ที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้เลยโอเคถ้าใครชอบกันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเนี่ยผมจะมาแชร์นะวิธีการตัดคลิปของผมด้วยนะวันนี้ผมจะแค่มาแชร์นะก็คือแอปนี้แล้วก็แอปทำหน้าปกคลิปก็คือแอปนี้ นี่นะ LINE Camera แล้วก็แอปที่ผมเอาไว้ลงหน้าปกก็คือแอป YouTube Studio นะฮะนี่ฮะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมจึง7ชับด้วยนะครับผม โอเคบ๊ายบาย
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.